สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับ พอดีเสียงผมอาจจะอู้อี้นิดนึงนะ ไม่ค่อยสบาย <laughs> แต่ว่าใกล้หายแล้วครับ คือช่วงนี้อากาศแปรปรวนมากเลยอ่ะ เดี๋ยวก็ร้อนโคตรๆเลย เดี๋ยวก็ฝนตกแบบโอ้โหถล่มน้ำท่วม ยังไงขอให้เพื่อนๆทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะ ป่วยมานี่ทำอะไรไม่ได้เลยไม่ดีเลย และสำหรับเรื่องราวในคลิปนี้นะครับ จะเป็น อี พี สุดท้ายกันแล้วนะ คือจะบอกว่าเป็น อี พี สุดท้ายก็คงไม่ได้สิ เอาเป็นว่าเป็นเรื่องราวของคาร์โล อันเชล็อตติในตอนที่เขา คุมทีมปัจจุบันเนี่ยแหละเรอัล มาดริด และถ้าในอนาคตเนี่ยอาจจะสองปีสามปีสี่ปีห้าปีผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้ามันมีเรื่องราวชีวิตของเขาหลังจากเรอัล มาดริดหรือว่าจะเป็นเรื่องราวไปคุมทีมชาตินู้นทีมชาตินี้หรือจะเกษียณเลยหลุดออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาทำให้มันจบแบบสมบูรณ์เลยซึ่งผมก็หวังว่าตลอด อี พี ที่หนึ่งจนถึง อี พี ที่เก้า อี พี ปัจจุบันเนี่ยครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะเหมือนกับในเรื่องราวของอาร์แซนเวนเกอร์เยอร์เกนคล็อปแล้วก็เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันและสำหรับเรื่องราวของคนต่อไปเนี่ยผมมีเตรียมเอาไว้แล้วแต่ว่าจะเป็นใครเนี่ยยังไงอดใจรอกันนิดนึงนะ และถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำเรื่องราวของนักเตะคนไหนผู้จัดการทีมคนไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับแต่ว่าผมอาจจะต้องบอกว่าผมอาจจะไม่ได้ทำให้ครบตามที่ทุกคนเรียกร้องนะเพราะว่าเรื่องราวของนักเตะบางคนผู้จัดการทีมบางคนเนี่ยมันไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาและอีกอย่างหนึ่งก็คือผมไม่มีทีมงานช่วยไงผมแบบทำทุกอย่างเองคนเดียวหมดเลยแต่ผมก็มีโน้ตเอาไว้แล้วล่ะถ้าจังหวะไหนผมมีโอกาสมีเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะรีบทำให้นะครับยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันให้เหมือนเดิมด้วยนะครับและสำหรับใครที่อยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องนะสามารถกดสมัครสมาชิกกันได้เหมือนเดิมเลยนะครับและสำหรับสมาชิกในระดับเพื่อนแป่งนะครับจะได้ฟังเรื่องราวประวัติของสโมสรลิเวอร์พูลแบบว่าละเอียดยิบเลยผมมีรวบรวมมาให้ตั้งแต่ ช่วง ก่อนก่อตั้งสโมสรอีกและอีกหนึ่งเรื่องครับตอนนี้ผมเพิ่งจะเปิด Account TikTok สำหรับใครที่สนใจสามารถไปกดติดตามกันได้อีกหนึ่งช่องทางนะเพื่อนๆสามารถพิมพ์คำว่าแป๋งเคลียร์บอลเป็นภาษาอังกฤษติดกันได้เลยครับมันก็จะขึ้นมาเลยแต่ในเรื่องของ Facebook Page เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอพักเอาไว้ก่อน ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด สถานการณ์ของเรอัล มาดริดมันอยู่ในช่วงเวลาที่มีปัญหาหลายอย่างมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกาศลาออกจากตำแหน่งของซินเนดินซีดานและก็รวมถึงสถานะทางการเงินที่เข้าขั้นวิกฤตเลยจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า คือเรอัล มาดริดในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับพวกเขาได้ทำการกู้ยืมเงินมากกว่าหกร้อยล้านยูโรมาเพื่อทำการปรับปรุงสนามซานติเอโกเบอร์นาเบลคือเรื่องของการปรับปรุงสนามเนี่ยครับพวกเขาได้วางแผนกันมานานถึงเกือบห้าปีแล้วแต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้โรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยมันกลับมาทำให้แผนทางการเงินของพวกเขาอ่ะหรือจริงๆต้องบอกว่าทุกทีมในโลกเลยแหละมันพังทลายลงไปหมดเลย มันก็เลยทำให้ฟลอเรนติโนเปเรสเนี่ยเขาพยายามมองหาโค้ชที่ สามารถเข้ามาทำงานได้ภายใต้ข้อจำกัด และมันก็มีชื่อของผู้จัดการทีมมากมายเลยครับที่พวกเขามองเป็นตัวเลือก อย่างเช่นมาซิมิเลียโน อัลเลกรี แต่ว่าอัลเลกรีในช่วงนั้นนะครับเขาได้ตอบรับข้อเสนอเพื่อจะกลับไปคุมทีมยูเวนตุสก่อนที่เปเรสเขาจะติดต่อไปแล้ว อันโตนิโอคอนเต้ก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่อยู่ใน list คือจริงๆแล้วคอนเต้เนี่ยครับเขาเคยเกือบย้ายไปคุมเรอัลมาดริดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้ว คือในช่วงเวลานั้นน่ะนักเตะในทีมหลายคนเขาก็ตื่นเต้นกัน เพราะพวกเขามองว่าคอนเต้จะสามารถเข้ามาทำให้เกิดความสั่นสะเทือนได้ เข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน แต่ว่าคอนเต้เขาก็จะมาพร้อมกับเงื่อนไขหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมตลาดซื้อขาย หรือรวมไปถึงสถานการณ์ภายในห้องแต่งตัว ซึ่งตรงนี้มันจะไปทำให้อำนาจของเปเรสมันถูกลดทอนลงไป และยิ่งเราไปดูถึงสถานการณ์ทางการเงินของสโมสรด้วยแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่เสี่ยงมากๆสำหรับเรอัลมาดริดในช่วงเวลานั้น มาริซิโอ โปเชติโนก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่เปเรสเขาให้ความสนใจ แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่เคยมีการพูดคุยกัน เพราะว่าโปเชติโนเขาได้ไปเซ็นสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงไปก่อนแล้ว และเมื่อตัวเลือกหลายๆคนมันยังไม่ตอบโจทย์เนี่ย สื่อท้องถิ่นหลายๆสำนักเขาก็เริ่มเสนอชื่อของลาอูกอนซาเลส ที่ตอนนั้นน่ะเขาเป็นผู้จัดการทีมเยาวชนกัสติยา แต่ว่าทีมงานหลายคนภายในสโมสรเนี่ยพวกเขายังรู้สึกว่าลาอูยังไม่เหมาะสมสำหรับการก้าวขึ้นมารับงานทีมชุดใหญ่ มันก็เลยทำให้ชื่อของเยอร์เกนคล็อป โยคิมเลิฟ และก็กูตี อดีตนักเตะของสโมสร ถูกสื่อนำมาจับโยง แต่ว่าทั้งสามคนก็อยู่ในสถานะที่ไม่ต้องการรับงานนี้หรือว่ายังไม่เหมาะสม และถ้าเราไปมองดูรายชื่อโค้ชแต่ละคนหลังจากที่อันเชล็อตติเขาออกจากเรอัลมาดริดไปในรอบแรกแล้วเนี่ย พวกเขาเปลี่ยนโค้ชกันมากถึงห้าคนเลย ไล่ตั้งแต่ลาฟาเอลเบนิเตส ซีเนดีนซีดาน ยูเลียนโลเปเตกี ซานติเอโกโซลารี ก่อนที่จะกลับมาที่ซีเนดีนซีดานอีกครั้งหนึ่ง พอเราไปดูรายชื่อโค้ชทั้งห้าคนแล้วเนี่ย มันก็แปลว่า เรอัลมาดริดในช่วงเวลานั้นนะครับ เขาไม่สามารถดึงดูดโค้ชที่มีชื่อเสียงมากพอ หรือว่าโค้ชระดับโลกมาจากทีมอื่นได้เลย เพราะว่าอย่างซีเนดีนซีดานเองเนี่ยครับ เขาก็ขึ้นมารับงานโค้ชครั้งแรก โดยที่เขาก็ไม่เคยไปเริ่มต้นสร้างชื่อกับทีมอื่นมาก่อนเลยด้วยซ้ำ และก็ต้องยอมรับครับว่านอกจากซีดานแล้วอีกสามคนที่เหลือ มันคือผลงานที่ล้มเหลวทั้งหมด และชื่อของหลุยส์เอนริเก้ก็กลับมีชื่อเข้ามาพัวพันใน list ของเปเรสด้วยแบบไม่น่าเชื่อเลย แต่ว่าด้วยหลายๆเหตุผลแหละครับ ทั้งงานกับทีมชาติสเปน แล้วก็เรื่องอาการป่วยของลูกสาวคนเล็กเก้าขวบของเขา ที่ตอนนั้นน่ะ ลูกของเขาป่วยเป็นโรคมะเร็งกระดูก มันก็เลยเป็นไปไม่ได้เลยแม้แต่การพูดคุย ดังนั้นชื่อของอันเช่ครับมันก็ถูกโยงกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง และอันเช่เขาก็ได้บอกว่ามันเป็นโอกาสที่เขาไม่เคยคาดคิดเลย ผมเชื่อว่ามันจะเป็นการย้ายที่ดีสำหรับผมและครอบครัว มันเป็นโอกาสที่ผมจะได้กลับไปที่มาดริด ซึ่งผมก็รู้ว่าผมจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี และแน่นอนผมมีความสุขมากๆ ในเมื่อตัวเลือกหลายๆคนมันไม่พร้อมแล้วเนี่ย สุดท้ายเปเรสเขาก็ต้องการแค่ใครสักคนหนึ่งที่รู้จักสโมสรนี้เป็นอย่างดี มีตัวตนกับสโมสร และก็สามารถทำให้ทีมประสบความสำเร็จได้ด้วย เพราะว่าหลังจากการจากไปของซีดาน และก็รวมถึงลามอสด้วยเนี่ยมันถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย มันก็เลยเกิดเป็นความปั่นป่วนภายในสโมสร และอันเช่ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกทางการเมืองที่ถูกต้องที่สุด เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว อันโตนิโอคอนเต้ก็น่าจะได้รับงานนี้ไปแล้วด้วยซ้ำ สิ่งที่มันแตกต่างกันระหว่างอันเช่กับคอนเต้เนี่ยครับมันก็คือบุคลิก ทั้งสองคนนี่แบบต่างกันสุดขั้วเลยอะ คือสิ่งที่คอนเต้เขาได้ทำกับสตีเวนจางประธานสโมสรอินเตอร์มิลานเนี่ยเราจะไม่มีวันได้เห็นอันเช่ทำแบบนั้นแน่นอน มันก็เลยทำให้คาร์โล อันเชล็อตติเขาได้กลายมาเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเรอัลมาดริดในช่วงเวลานั้น พลังเงียบทั้งนอกและในสนามของอันเช่ มันจะทำให้ตัวของเปเรสเขายังคงสถานะกษัตริย์ของมาดริดต่อไปได้ คาร์โล อันเชล็อตติเขาบอกว่าเขารู้ครับว่าเขาต้องเจอกับอะไรบ้างในการกลับมาในรอบนี้ จากวันนั้นเนี่ยทีมของเขามีคริสเตียโนโรนัลโดที่อายุ ยี่สิบแปด ปี ลูก้าโมดริช เซอร์คิโอ รามอสที่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คาริมเบนเซม่าอายุ ยี่สิบห้า ปี แกเรตเบล ยี่สิบสี่ ปี และก็มีเด็กดาวรุ่งอย่างวาราน กาบาคาว และก็คาเซมิโลที่อายุได้เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปี มีพวกซีเนียร์ตัวเก๋าอย่างชาเบียลองโซ เปเป้ แล้วก็อิเคคาซิยัส แต่ว่าการกลับมารอบที่สองในครั้งเนี่ยครับ ทีมของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว นักเตะในทีมหลายคนอายุแตะเลขสามกันหมดแล้ว ทั้งกาบาคาว โทนี่โครส เบนเซม่า โมดิส กาเซมิโล และก็รวมถึงนักเตะอย่าง เอเดนอาซา อิสโก มาเซโล และก็แกเรตเบล ที่ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดอีกต่อไปแล้ว แต่ว่ามันก็จะถูกทดแทนด้วยนักเตะดาวรุ่งหลายๆคนที่มีคุณภาพมากๆ อย่างเช่นเบลเบเด โอเดนการ์ด และก็วินิซิอุส จูเนียร์ และนักเตะชุดเนี่ยแหละครับ บวกกับมันสมองของอันเช่ที่มันสามารถทำให้เขาได้กลายมาเป็นกุนซือคนแรก ที่คุมทีมคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ครบทั้งห้าลีกใหญ่ แถมยังจบฤดูกาลด้วยการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกหนึ่งรายการ ก่อนที่อันเช่เขาจะพูดไว้ในช่วงหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ว่า ผมจะคุมทีมเรอัลมาดริดเป็นทีมสุดท้าย หลังจากมาดริดผมก็คงจะหยุด แต่ผมไม่รู้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ ถ้าสโมสรอยากให้ผมอยู่ สิบ ปี ผมก็จะอยู่ สิบ ปี แต่หลังจากนั้นผมจะไปใช้ชีวิตอยู่กับหลาน จะไปเที่ยวพักผ่อนกับภรรยาของผม มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมอยากจะทำในชีวิต แต่ผมยังไม่เคยได้ทำ มีหลายประเทศที่ผมอยากไป แต่ผมยังไม่เคยได้ไป ผมไม่เคยไปออสเตรเลีย ผมไม่เคยไปริโอเดจาเนโร ผมอยากไปหาน้องสาวของผมในวันธรรมดาหลังเลิกงาน ผมมีอะไรอีกหลายอย่างในชีวิตที่ผมอยากทำ แต่ผมยังไม่เคยได้ทำมันสักที แต่พออันเช่เขาได้ถูกถามถึงโอกาสการคุมทีมชาติเนี่ย เขาก็คิดแป๊บหนึ่งครับ แล้วเขาก็ตอบออกมาว่า ใช่ใช่ บางทีทีมชาติอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ การคุมทีมชาติเนี่ยมันไม่ได้หนักเหมือนกับสโมสร มันยังมีเวลาให้พัก มันยังมีเวลาให้ได้ไปเที่ยวรอบๆบ้าง แต่กับสโมสรเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหยุดพัก เจ็ดวัน คุณก็ต้องทำงาน เจ็ดวัน แต่สำหรับฟุตบอลยุโรปปี สองพันยี่สิบสี่ มันอาจจะเร็วไป แต่ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก มันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ แต่ก็อย่างที่เรารู้กันนั่นแหละครับ ทีมชาติบราซิลถึงขนาดยอมเทหมดหน้าตักเลย เอาโค้ชมาคุมทีมชั่วคราวเพื่อรออันเช่แค่คนเดียว พอตอนแรกอะมันมีข่าวว่าอันเช่เขาจะออกจากเรอัลมาดริดหลังจากหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบสี่ และเขาก็จะไปคุมทีมชาติบราซิล แต่มันกลายเป็นว่าเขากลับต่อสัญญากับเรอัลมาดริดไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเราก็ไม่มีทางรู้เลยครับ ว่าเขาจะอยู่ครบสัญญาหรือเปล่า อาจจะโดนไล่ออกก่อน หรือว่าอาจจะต่อสัญญายาวขึ้นไปอีกก็ได้ ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดเลย และเรื่องราวของคาร์โล อันเชล็อตติก็จะจบลงที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยล่ะที่อันเช่เขาจะออกมาพูดถึงเรื่องราวภายในสโมสรในช่วงเวลาที่เขายังคุมทีมอยู่ ข้อมูลหลายๆอย่างเนี่ยครับเราอาจจะต้องรอกันนิดนึงรอจนกว่าเขาจะออกมาจากมาดริดซึ่งเราไม่มีทางรู้เลยว่าจะเป็นปีไหนซึ่งผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะสำหรับการติดตามรับฟังมาตั้งแต่ อี พี หนึ่งเลยหวังว่าจะถูกใจกันนะและเรื่องราวของอันเช่เนี่ยผมก็จะขอหยุดพักเอาไว้แบบยาวๆเลยยาวยาวยาวๆไปเลยครับจนกว่าเขาจะออกจากมาดริดหรือว่าจนกว่าเขาจะเกษียณเนาะแต่กว่าจะถึงเวลานั้นเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะลืมไปแล้วล่ะยังไงเพื่อนๆก็ใครที่จำได้นะช่วยเตือนผมกันหน่อยแล้วกันนะครับผมมั่นใจว่า ไม่ใช่ สองถึงสาม ปีนี้อย่างแน่นอน อ่ะก็ประมาณนี้ครับเรื่องราวของอันเช่ก็จะจบลงที่ตรงนี้เนาะและเพื่อนๆคนไหนอยากให้ทำเรื่องราวของใครต่อเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปเนี่ยอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่องเล็กๆช่องนี้กันให้ด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะแต่ถ้าไม่สะดวกเนี่ยไม่เป็นไรเลยนะครับใครมีภาระอะไรเนี่ยไม่ต้องสมัครแค่กดเข้ามาฟังและช่วยกันเสียเวลาดูโฆษณากันนิดนึงเนาะก็ถือว่าช่วยผมได้มากๆกันแล้วล่ะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะและสำหรับในคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของใครยังไงก็ฝากติดตามกันเหมือนเดิมด้วยนะครับผม